สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนนาฏยศัพท์กันนะคะ นาฏยศัพท์มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ นาฏยศัพท์หมวดกิริยาศัพท์นะคะ คืออะไร คือการเรียนท่ารำให้สามารถรำได้งดงามนะคะ เป็นศัพท์ที่ใช้เรียกในการปฏิบัติ บอกอาการกิริยา เช่น กันเข่า ส่งจีบหรือส่งมือนะคะ แล้วก็หลบเข่าค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าท่านาฏยศัพท์กันเข่าจีบส่งมือ แล้วก็หลบเข่านั้นเป็นอย่างไรนะคะ ภาพที่1นี่เป็นภาพที่เขากำลังกันเข่านะคะ จะแยกเท้าออกไปทางด้านข้าง อันนี้เป็นลักษณะของกันเข่าของตัวพระนะคะ ท่าที่2คือท่าส่งมือค่ะ จีบส่งมือหรือส่งไปด้านหลังนะคะ ท่าที่3คือท่าหลบเข่านะคะ ก็คือจะหลบเข่าลักษณะจะเป็นตามรูปภาพนะคะ เท้าซ้ายนั้นจะเปิดส้นเท้านะคะ ส่วนเท้าขวานั้นจะหลบเข่าไปทางด้านข้างนะคะ นาฏยศัพท์หมวดเบ็ดเตล็ดนะคะ นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดได้แก่ จีบยาว คือการจีบที่แขนเหยียดตึงนะคะ จีบสั้นคืออะไร คือการจีบที่มือจีบแขนจะงอเข้ามา เหลี่ยมคือระยะของเข่าทั้งสองข้างที่แยกกลางออกของผู้รำนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าลักษณะของจีบยาว จีบสั้น และเหลี่ยมเป็นอย่างไร 1. จีบยาว มือซ้ายตั้งวงบน มือขวาจีบหงายแขนตึง ด้านข้างระดับไหล่ เอียงทางมือที่ตั้งวงนะคะ ลักษณะของผู้รำนั้น มือขวาจีบระดับไหล่นะคะ ส่วนมือซ้ายนั้นตั้งวงระดับศีรษะนะคะ เรียกว่าจีบยาว 2. จีบสั้น มือขวาจีบหงายแขนตึง ด้านข้างระดับเอวนะคะ ส่วนมือซ้ายตั้งวงล่าง เอียงตามมือที่ตั้งวงนะคะ เราจะเห็นว่าลักษณะการจีบทั้งสองอย่างนี้จะมีความแตกต่างกันนะคะ จีบยาวผู้แสดงนั้นจะตั้งวงมือซ้ายคือระดับศีรษะ ส่วนจีบสั้นผู้แสดงนั้นจะตั้งวงมือระดับเอวหรือวงล่างนะคะ เหลี่ยม เหลี่ยมคืออะไรคะ เหลี่ยมคือระยะของเท้า ระยะของเข่าทั้งสองข้างที่แยกออกจากกันนะคะของผู้รำนะคะ จะมีลักษณะกันเข่าออกไปนะคะ แต่จะไม่เปิดส้นเท้านะคะ เรามาทบทวนนาฏยศัพท์กันนะคะเด็กๆ จากภาพนาฏยศัพท์ข้อใดคะ นักเรียนคิดว่าจากภาพนี้เป็นนาฏยศัพท์ข้อใดคะ วงกลาง วงบน หรือวงล่าง ไปดูเฉลยกันนะคะว่านาฏยศัพท์ภาพนี้คือท่าใด นาฏยศัพท์ภาพนี้คือท่า วงบนค่ะ ท่ารำนี้เรียกว่าจีบใด จีบคว่ำ จีบหงาย จีบโปะข้าง นักเรียนคิดว่าท่ารำนี้เรียกว่าจีบใดคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลย จีบหงายค่ะ วงกลางปลายนิ้วอยู่ระดับใด นักเรียนสังเกตวงกลางนะคะ ปลายนิ้วอยู่ระดับใด ระดับศีรษะ ระดับไหล่ ระดับเอว นักเรียนคิดว่าปลายนิ้วอยู่ระดับใดคะ ระดับไหล่ค่ะ วิชานาฏศิลป์นาฏยศัพท์วันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ